สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในช่วง สิบ อันดับเกมมือถือใหม่ประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับผมในช่วงนี้ก็จะมีข่าวสารเกมมือถือใหม่มาแนะนำเพื่อนๆได้ชมกันนั่นเองนะครับผมก็ห่างหายกันไปสักระยะหนึ่งนะตอนนี้ก็กลับมาทำแล้วนะครับหวังว่าจะกลับมาทำถี่ขึ้นนะครับในส่วนของตัว สิบ อันดับเกมมือถือใหม่นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Bot World Adventure สำหรับเกมตัวนี้นะครับตอนแรกมันเปิดให้บริการในเวอร์ชัน Android มาก่อนนะครับณตอนนี้ก็เปิดให้บริการในเวอร์ชัน iOS ด้วยแล้วนั่นเองนะครับรูปแบบการเล่นนะครับมีกลิ่นอายของตัวโปเกมอนนั่นเองนะครับแต่ตัวนี้จะใช้ในส่วนของตัว robot แทนเนาะแล้วเราก็ผจญภัยในโลกกว้างนั่นเองท่านผู้ชมครับอีกอย่างหนึ่งเกมนี้ในส่วนของตัวละครเราหรือ เอ็น พี ซี ที่เราเล่นอยู่นั่นเองนะครับสามารถช่วยสู้ได้ด้วยนะอันเนี้ยเวลาที่ต่อสู้กันนะครับเราก็ลากในส่วนของ robot เราลงมาแบบนี้ท่านผู้ชม นี่แล้วก็เดี๋ยวด้านขวามือตรงนี้ก็จะมี skill ของตัวละครเรานะครับที่สามารถเอาไว้ช่วยในส่วนของตัว robot ของเราได้นะแบบนี้ นี่แล้วก็ในส่วนของตัว robot นะครับเราสามารถใส่ในส่วนของตัวกระเป๋าเราได้สูงสุดก็คือทั้งหมด ห้า ตัวนั่นเองนะครับเราก็จะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะตามหาในส่วนของ robot ต่างๆนั่นเองท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าใครสนใจเกมนี้สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ Battle Elite สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือ เอฟ พี เอส นะครับกราฟิกแบบ polygon นั่นเองท่านผู้ชมครับนี่ก็จะเป็นกราฟิกแบบนี้เนาะโหมดการเล่นก็จะมีตั้งแต่ Free for All Team Deathmatch นะครับหรือแม้กระทั่ง โหมดยอดฮิตอย่างเช่น Battle Royale ก็มีด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับใครที่ชื่นชอบกราฟิกแบบ polygon ไม่ควรพลาดเกมนี้นั่นเองท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ผมลอง test ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันจริงๆนะครับว่าตัวเกมเป็นแบบนี้ นี่การยิงอะไรแบบนี้นะเออเล็งนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้เอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดมาทดลองได้เลยนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะผู้ชมครับ Rune Sword สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมแอคชั่นผจญภัยแบบในส่วนของตัวกราฟิกแบบพิกเซลนั่นเองนะผู้ชมครับใครที่ชื่นชอบเกมที่เป็นกราฟิกแบบพิกเซลนะครับเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมโดยตัวเอกของเราจะมีในส่วนของตัวดาบแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของธนูที่ยิงได้แบบนี้นั่นเองนะผู้ชมครับเราก็ยิงธนูใส่มันนี่ครับแล้วก็ easy easy กระโดดใช่ไหมเราก็กระโดดไปเรื่อยๆนะครับมันจะเป็นเกม สอง ดี ประมาณนี้เลยนะครับมาพร้อมกราฟิกในส่วนของตัวพิกเซลแล้วก็ปริศนา puzzle นิดหน่อยนะครับการกระโดดกระโดดอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่าใครสนใจเกมนี้สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผม The Swordsman X สำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมในส่วนของเอาชีวิตรอดคนสุดท้ายหรือว่า Battle Royale จอมยุทธนั่นเองนะครับที่ตัวละครของเรานะครับต้องลงไปใน map นะครับแล้วก็ตามหาพวกคัมภีร์ต่างๆนะครับมาฝึกวิทยายุทธนะครับหาพวกอาวุธต่างๆแล้วก็จะมีในส่วนของ skill ที่แตกต่างกันไปในส่วนของตำราที่เราหามาได้นั่นเองนะผู้ชมครับในที่ทุกท่านเห็นอยู่นะตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโหมดฝึกสอนนั่นเองนะครับนะเพราะว่าเข้าไปเล่นจริงมันยังไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวนี้ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเวอร์ชัน test อีกแล้วนะครับในส่วนของ The Swordsman X นะครับไม่รู้จะเปิดให้บริการตัวเต็มตอนไหนนะรู้สึกทดสอบมาประมาณสองปีได้แล้วท่านผู้ชมช้าเหลือเกินสำหรับเกมตัวนี้เนาะเอาเป็นว่าใครที่อยากจะทดลองเกมนี้นะครับกราฟิกใหม่แบบนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผม The Outland สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมเอาชีวิตรอดแบบ Open World นะครับที่ได้แรงบันดาลใจมาจากในส่วนของตัว Unturned ในเวอร์ชัน พี ซี นั่นเองนะครับโดยผู้เล่นจะโดนสุ่มนะครับลงมาในตัว map แบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็คอยหาทรัพยากรตามจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นตามปั๊มน้ำมันตามบ้านนะครับหรือแม้กระทั่งการตัดไม้ทำลายป่ามาสร้างในส่วนของตัวบ้านของเราเองด้วยนั่นเองนะผู้ชมครับนี่ซอมบี้ซอมบี้แล้วก็คอยสำรวจในส่วนของตัวทรัพยากรอื่นๆนะครับโอ้ยซอมบี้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 นี่ครับเจอซอมบี้แบบนี้ด้วยนะครับ นี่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 โอ้โหเรียบร้อยครับนี่เราก็จะมีพวกทรัพยากรอื่นๆที่เราสามารถเก็บได้ด้วยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะแล้วก็มีในส่วนของตัวระบบการ craft ต่างๆนะครับการบิวพวก ของแต่งบ้านต่างๆด้วยนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าใครที่อยากจะลองเกมนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผม เอ็กซ์ เอฟ Football Arena สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมในส่วนของตัวฟุตซอลแบบ สาม วี สาม หรือว่าคล้ายๆในส่วนของเกม FIFA Street นั่นเองนะครับแต่ตัวนี้จะจัดเต็มในส่วนของตัวแฟชั่นของตัวละครนั่นเองนะผู้ชมครับและที่สำคัญคือเกมนี้มาพร้อมกราฟิกที่สวยงามพัฒนาโดย Unreal Engine โฟร์ นะครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากจะทดลองเกมนี้สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับในส่วนของตัว เอ็กซ์ เอฟ Football Arena Code X สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือที่เปิดให้ลงทะเบียนในแท็บๆนั่นเองนะครับจะเป็นในส่วนของตัวเกมใหม่ที่กำลังอยู่ระหว่างพัฒนานั่นเองนะผู้ชมครับในส่วนของตัวรายละเอียดเกมนะครับเขาจะแท็กไว้ในส่วนของตัวเกมที่มีกราฟิกสูงนะครับ Open World แล้วก็เอาชีวิตรอดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Multiplayer ด้วยนะครับในส่วนของรายละเอียดเกมนะครับเขาบอกว่าเกมนี้เป็นในส่วนของตัว Multiplayer แบบ Open World นะครับผมประมาณนั้นเนาะพัฒนาโดยในส่วนของ Unreal Engine โฟร์ นะครับ นี่ครับก็จะเป็น Open World Multiplayer Shooting นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตัวเกมมันจะเป็นในส่วนของตัว Battle Royale หรือว่าจะเป็นในส่วนของเอาเอาชีวิตรอดจ๋าๆนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าดูในส่วนของตัวกราฟิกของตัวเกมนะครับ จะมีในส่วนของเลือดค่าความหิวต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ status การบาดเจ็บต่างๆ ด้วยนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่า ตัวนี้ถ้าใครสนใจสามารถกดลิงก์ลงทะเบียนใต้คลิปวิดีโอมาลงทะเบียนได้เลยนะครับ ในส่วนของตัว Code X Undecember สำหรับเกมตัวนี้นะครับ เป็นเกมมือถือแอคชั่นรูปแบบการเล่นคล้ายๆพวกสไตล์ Diablo ต่างๆ เลยนั่นเองนะครับ มาพร้อมกราฟิกที่สุดจัดประหลัดไม่ได้บอกนะครับ ผมบอกเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ณตอนนี้นะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ตัวเกมทำการหลุดในส่วนของเวอร์ชั่นภาษาไทยมานะผู้ชม แน่นอนนะครับ เกมนี้น่าจะเข้าไทยแน่นอนเนาะเปิดให้บริการโดยค่าย LINE Games เจ้าเก่านั่นเองนะผู้ชมครับ นี่คือก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวเกมนี้หรือแนะนำเกมนี้ไปนะครับ ตัวเกมเป็นภาษาเกาหลีใช่ไหมครับ คือณตอนนี้มีซับไทยเข้ามาเลยเว้ย นี่ครับอยู่ๆก็ตัวเกมเป็นภาษาไทยเฉยเลยนะครับ ผมลบลงใหม่เนาะมาอัดในส่วนของ สิบ อันดับนั่นเองนะผู้ชมครับ ก่อนหน้านี้เป็นภาษาเกาหลีอย่างที่บอกไปเนาะนี่อย่างเจ๋งเลย เอาเป็นว่าใครที่อยากจะทดลองเกมนี้นะครับ ในส่วนของตัวเวอร์ชันภาษาไทยลองตั้งมือถือเป็นภาษาไทยดูนะครับ แล้วก็ลองโหลดไป test กันเนาะมันจะปิดทดสอบที่ สิบเก้า ตุลาถ้าผมจำวันที่ไม่ผิดนะครับ เอาเป็นว่าสนใจก็ดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ Racing Master สำหรับเกมตัวนี้นะครับ เป็นเกมมือถือแข่งรถจากค่าย NetEase ที่เปิดทดสอบในส่วนของตัวเกมรอบใหม่นั่นเองนะครับ เป็นเกมแข่งรถที่กราฟิกค่อนข้างอลังการงานสร้างเลยนะครับ รถก็จะมีให้เราเลือกค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวระบบกาชารถ ระบบการอัปเกรดรถต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำสีการยกเครื่องใหม่หรืออะไรแบบนี้มากมายท่านผู้ชม และที่สำคัญคือเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองนะครับ แต่คือณตอนนี้มันยังเป็นแค่เวอร์ชันทดสอบเท่านั้นเองนะครับ เอาเป็นว่าใครอยากจะทดสอบเกมนี้ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยท่านผู้ชมครับ Grand Theft Auto สำหรับข่าวเกี่ยวกับ Grand Theft Auto นะครับ มีคนถามมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ คือณตอนนี้นะครับ Grand Theft Auto นะครับ ได้ทำการรวม สาม ภาคนะครับ ในฉบับ Remaster นะครับ ก็คือจะรวมในส่วนของ Grand Theft สาม นะครับ จี ที เอ Vice City จี ที เอ San Andreas นะครับ มารวมในภาคเดียวกันนะครับทำการ Remaster แล้วก็ปรับปรุงใหม่นะครับ ในส่วนของรายละเอียดตัวเกมยังไม่มีอะไรออกมาให้เห็นมากนักนั่นเองนะครับ เดี๋ยวต้องรอติดตามดูนะครับ หลังจากในส่วนของตัวเวอร์ชัน พี ซี วางจำหน่ายไปแล้วนะครับ ในส่วนของเวอร์ชัน mobile นะครับ จะมาในกลางปี สองพันยี่สิบสอง เลยหรือเปล่านั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวสารการอัปเดตเกมประจำสัปดาห์เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ